กาลครั้งหนึ่ง ไม่นานเท่าไหร่ ณ หมู่บ้านหิมะ หมู่บ้านหิมะกำลังจะมีงานบุญประจำปีเกิดขึ้น แต่งานบุญประจำปียังไม่ทันได้เกิดขึ้น ก็เกิดเรื่องราวมากมาย เมื่อมีผีชายแก่ตนหนึ่ง คอยหลอกคนในหมู่บ้านไม่ให้ข้ามสะพานได้ เพราะสะพานมีเศษแก้วหล่นอยู่ ชาวบ้านต่างเล่าขานกันถึงเสียงเพลงน้ำตาเทียนยามค่ำคืนที่โหยหวน ด้วยเสียงชายแก่ที่แหบพร่าจนไม่มีใครกล้า แม้จะเดินผ่าน
คืนหนึ่งฉันนอนสะท้อนดวงใจ เห็นน้ำตาเทียนหยดไหลเหมือนใครหลั่งน้ำตานอง ในกระท่อมเหมือนดังเป็นวังเวียงทองฉันนอนทอดถอนใจมองน้ำตาเทียนน้องหยดไหล ฉันนอนทอดถอนใจมอง
นิทานเรื่องนี้เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น เรื่องราวหลายชีวิตของคนในหมู่บ้านหิมะ
เทียนน้องหยด
ผ่านการมาเยือนของนักเขียนสาว ที่ปะปนไปด้วยตำนานและเรื่องเล่ามุกปาฐะ
เพียงหยดหนึ่งน้ำตาเทียนเวียนวน
ภาพยนตร์ที่ทับซ้อนทั้งชีวิตคนเป็น คนตาย และวิญญาณ
สู่สิ่ง ดวงใจ
พูดมากนะ ลูกเร็วๆเลยนะ
ครั้งเราคู่กันนอแต่
เชิญครับนะขอบพระคุณมากครับ
กันไป
เชิญค่ะเชิญนะคะ
เชิญเชิญครับ
ฉันเคยเศร้าซ้ำจำได้
อุเทน น้องมาช่วยต้อนรับแขกข้างนอกแทนพี่ด้วยนะไปไปสิ
เธอร้องไห้ครำครวญ เทียนหลังน้ำตาไหล ลงมา หนึ่งเทียนเสียน้ำตา ยิ่งพาให้มีแสง
ข้าพเจ้านางเอกวรา
น้ำตานางไหลคร
ขอรับท่าน นางสาวเจนนี่ซีเกิลไว้เป็นภรรยาที่ถูกต้องของข้าพเจ้า
อาบลงแก้ม
Jenny Seeger, do you take Khun Ek Ak here present to be your lawful husband?
น้ องเนื้อนวล วลฉันครำครวญ
เราชาวนาอยู่กับควายพอหมดงานไถเราจูงฝูงควายคืนบ้าน พออาบน้ำควายสำราญแล้วเสร็จการงานเบิกบานร้องเพลงลำวง เราชาวนาสุขสบายคืนค่ำเดือนหงายเราขี่หลังควายร้องส่ง ชาติชิงทั้งกลองทอง
การรังแกประชาชนหรือรับใช้คนคนเดียวนั้นเป็นหลักการที่ผิดหลักพระพุทธศาสนา ขณะนี้ มีพระภิกษุรูปหนึ่ง
และพลตรีจำลองศรีเมืองผู้นำในการชุมนุมก็ได้ถูกควบคุมตัวและจับกุมตัวไว้แล้ว ชายจำนวนมากได้ยิงปืนขึ้นฟ้าและเคลื่อนกำลังครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งบนถนนราชดำเนินเพื่อจะสลายการชุมนุมที่เหลืออยู่หลายพันคนรวมทั้งพลตรีจำลองศรีเมือง พลตรีจำลองศรีเมืองได้ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยไม่มีการขัดขืนแต่อย่างใด พลตรีจำลองศรีเมืองได้ถูกจับกุญแจมือและถูกนำตัวขึ้นรถจิ๊ป ส่วนหนึ่ง ผู้นำในการชุมนุมก็ได้ถูกควบคุมตัวและจับกุมตัวไว้แล้ว และพลตรีจำลองศรีเมืองผู้นำในการชุมนุมก็ได้ถูกควบคุมตัวและจับกุม
แป๊บนึง รอก่อน
ฉันยังคงหวังว่าสักวัน
เราเคย
ฉันจะได้เต้นรำร้องเพลงไปกับเธอมนตา
แต่สองเราคิดจะเดินร่วมทาง
เมื่อมีบางครั้งเราไม่เข้าใจ ทำเดินทางฝันเราแปลผันไป แม้ต้องยอมฝืนทนก็ตามแต่ฉันจะทำเพื่อเธอเพราะสองเรารักกันแน่นานฝันที่วาดไว้ อาจว่าฉันเสียดายเวลา หากว่ารักเราต้องคลาย
ในวันที่เราเคยเจอเคยพบมา แต่ฉันต้องการมีใครสักคน